สำบายดีพี่น้อง เป็นจังไดเห็นกาเหรอขึ้นจากดำหน้าบ่พี่น้อง <laughs> กาตาบักง่าย พูด กาตานี่ ดำได้หน้าทมบักใหญ่บ่ได้พี่น้อง หลายพันมัดอยู่นี่ โอ้ ไปพาพี่พาน้องลงไปเบิง เพิ่นกำลังพากัน ลงแขกดำอยู่ ไปพี่น้อง ไปเบิงไปเบิง ไปดู ไปชมคน ดำนา ไปดำจากข้างล่างขึ้นมาพี่น้อง ดำตั้งแต่ทางลุ่ม พุ่นยายกล้าไว้แล้ว ยายกล้าไว้แล้ว เบิ่งพี่น้อง ดำหน้า
เออ
ผู้ใดบ่ทันได้ดำปีนี้ก็เฝ้ามาดำน้ำเด้อนี่ โอ้ย ว่ามันเครื่องจักรจนเนี่ย ดำหน้าเก่งแท้ พุ่นน่ะมันเฮ็ดใส่เฮาให้มันจังได
มายืนอยู่เบิดมือโลด
<laughs> เนาะฮะมันบอกเฮายืนอยู่เป็นหมู่หมดมือมันว่า
เป็นหมู่เบิดมือโลด
โอ้ย คือว่าสั่นเนาะบัดเนี่ย
ผู้ใดอันอยากมาดำก็มาดำหน้าเด้อ
เออ
หมู่บ้าน
โอ้ยเมื่อวานนี่ไปเอาหุ่นเขา
โอ้ยเอาหุ่นนี่หยังคือบ่เห็นบ่เพิ่น
เขาวาน เขาวาน
คือบ่ดำคือเพิ่นนี่
<laughs> โอ้ยเฮ็ดบ่ไหวดำบ่ไหวเบิ่งพี่น้องดำไว้ ดำสี่คนนี่บ่
เออมึงว่าหยัง
ปาด
นั่นนั่นแลปื้อๆขึ้นนั่น
เบิ่งพี่น้องเขียวข้ามือก็ว่าได้นะ
ถอดมือขึ้นน่ะ
ปาด เก่งมากๆเลย ดำจักมือนั่น
มือเดียวตัวนี้ทำว่านว่าน
เออดำกับมื้อนี้ละ
นั่นบ่หาหานั่นบ่
จ้าดำมื้อวานนี่จ้า
เออทำว่าน
ปาด
บ่ได้เศร้าจักเที่ยหรอก
จังใดจังไปเฮ็ดคักเฮ็ดแน่แท้
เจ้าภาพจนมาบอกเศร้าว่าได้หลายแล้ววะ
โอ้เจ้าภาพเกรงใจ
เออเจ้าภาพ
<laughs> พี่น้องดำเก่งหลายจนเจ้าภาพเกรงใจบอกให้เศร้ามีแห้ง
ว่าสันละว่าไปนั่งโจ้
เออ ปาด
เบิดสองขวดใหญ่นึงดอกมาแรง
ปีหน้าปีหน้าสิบ่หวานดอก <laughs> สิเอาเอาเอาหมู่นี่ละไปดำซอยอ่ะ
เขาจองไว้หลายแล้วเด้
บ่
เออ
ง่วยสิเด้หาใบสัญญามาเซ็นไว้แล้วนี่
ข่อยลงสัญญาไว้สามเจ้าเหรอ
โอ้โอ้
เซ็นสัญญาว่ามันนกหน่ อย
<laughs> เซ็นสัญญาข้ามปีพี่น้อง
เซ็นสัญญาข้ามปี ว่าเป็นแม่นกน้อย
นี่คือวิถีชีวิตของคนโบราณแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้อง
นะพ่อแม่พาเฮ็ดอยากเฮ็ดกินจังซี่ล่ะ
แม่น เอาเอา ดำนาคือใส่รองเท้านำเนาะบัดนี้
ใส่กันหอย
โอ้ใส่กันหอย
กันหอยกัน กันหินบาด
บ่ตะกี้ตะพอตะแม่ว่าเฮ็ดบ่เห็นอันใส่รองเท้าเด้
ใส่บัดนี้เฮาย่างเฮาก็สำบายใจ
อืม
ใส่กันหอย
โอ้ก็เลยป้องกันไว้กันทั้งหอยกันทั้งแนวอื่นเนาะ โอ้ พัฒนาการพี่น้อง
พัฒนาการคืน
เก่งมากๆเลยโอ้ยจะแม่นอยากดำน้ำซะเนาะ
เออ มามา
กล้าก็งาม
ลงซะบ่หึ
มามา
<laughs> เอาพี่น้องได้มานั่งเบิ่งได้มายืนเบิ่งนี่ก็มีแห้งแล้วล่ะ
โอ้ย
อย่าว่าให้ลงไปน้ำเถาะ <laughs> โอ้ยขันลงไปนี่มุนอุ้ยปุ้ยเลยเด้นี่ บ่บ่บ่ได้ดำหน้าหลายสิบปีแล้ว
เออดำ
อี ดำเป็นสมบอ
ดำเป็นซะบ่ติ
อืม
ที่หมู่สามเด้นี่บอกเพิ่นแน่
อ๋อ นี่เป็นจุดของหมู่สามบ่
ของหมู่สาม
หมู่สามตลาดแย่เนาะ
แย่
โอ้เก่งมากเลย พี่น้องดำหน้าจังไดไปดำหน้าเร็วคักแท้ บัดผู้อยู่เฮือนนะ ว่ามันเต่าล้านปี
ขายของเก่ง
<laughs> ฮะ
เก่ง สันคนละแนว
บ่ แต่ว่าเราบ่เราบ่ย่างเอากาเด้
โอ้เราเอาให้ไปให้บ่
บ่ เขาเอามาทิ่มไว้ให้ไว้แล้วเราก็ถือไปสี่ห้ามัดแล้วก็ทิ่มไปกล้าอยู่ไสเราสิหนไปหาเลยเด้
ไปใส่ดิ
<laughs> บ่มีหน้าดอก
นี่จะว่า
ผู้อยู่เฮือนดำ
ใส่ดอกนี่
ดำบ่เป็นหน้าดอก
ไปเลยมันไม่กล้าใส่ไป
เออมัดก้าอยู่ไสเราสิหนไปหาเลย
กล้าก็งามยังวะ
คันบ่ยาย
จุบอยู่หั่นล่ะติ
<laughs> แป๊บเดียวได้ย่างน้ำอีกแล้วพี่น้องเบิ่งแน่ล่ะจักสิซ่าสิเร็ว เบิ่งคักๆเบิ่งกันนะ
คักกันหน้าเพิ่นว่า
ใส่เครื่องจักร ซอยอยู่บ่วะ
เออ
อืม
เครื่องจักรกับบักขี้หูนั่นเด้
บ่ <laughs> โอ้ใส่สิทธิโห
เออ
มาเป็นพลังบวกไง
เออ
พอดีดีดีพี่น้อง
แดงองตรงแล้ว
เออ ดีดีดีพี่น้อง
หน่อยก็มีผู้มาแพงผลตัว
อืม โอ้ยสับวาง ดำหน้าหน้างามแท้
เออ
จังผู้ขานี่ ว่ามันเมาแล้วเมาอีกแล้วต้นเขา นอนซ้ายนอนขวา <laughs> โอ้ เก่งอีหลีพี่น้อง ปากเว้า จับเอาจับเอาบ่หยุดจักเทื่อ ยืนคุยกันบ่ได้เลยตินี่
บ่นี้ นั่งคุยก็ได้
โอ้ย
ทั้งเฮ็ดไปนำทั้งคุย
เศร้ามีแห้งยืนคุยกันสักก่อนก็ได้หรอก เฝ้าหลาย
อีกคิดไหม
เขาว่าจังไดทำมาเพิ่นก็สิให้เป็ดสองตัวพุ่น
เอา
คิดไหมยังว่า
โอ้มีรางวัลยาใจอีกบ่
ยาใจ
ปาด
บักสีโหก็สิอีกสามขวดใหญ่พุ่น
ดำหน้าว่าเป็นลูกแม่เดียว
เดี๋ยวเพิ่มดำแล้วเด้อนี่ มืออื่นสิมาดำเป็นหมู่
โอ้ยสิซ้ำมื้อนี้ละ
เออ
เด้เอานี่
ฮะ
นี่
เด้
กระสันคำคำสิออกมาดอกสิมาซ้ำซอยดอกสัน
มาเด้อไปทางพุ่นสิทำให้แล้วหมด
ซ้ำออกมา
เออ เดี๋ยวจะออกมาจอนคำดอก
มาซ้ำตะกร้ามาแรง
มาตามตะกร้าหมดแรก
เอาพี่น้องสัญญาไว้แล้วว่ามื้อแลงสิออกมาซ้ำซอยเรา <laughs> เช้านี้ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคุณ
จ้า
ซ้ำเด้วันซ้ำเจ้า
เอาบายบายเพิ่นกันนะ
บ๊ายบาย
เออโอ้
โอ้ยสั่งได้วันก๋วยเตี๋ยว
จังสี่แม่ <laughs>
สร้างไว้เดี๋ยวพ่อใหญ่
ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคุณ เออให้อย่าเก็บอย่าไข่อย่า จนพี่น้องขอให้ร่ำให้รวย
ขอแต่แนวนี้ล่ะอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน
ใช่เห็น
เออเอาสองอย่างนี่บ่
เออเอาสองอย่าง
นอกนั้นหาเอาก็ได้เนาะเออเอาให้สมพรปากสุผู้สุคน
ว่าแต่บ่เก็บบ่จน
เอาพี่น้อง
เอาของน้ำเพจพ่อใหญ่ผู้หวังให้ได้ไปเถอะ
สำ สำสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อเออเข้ามาเบิ่งคนดำหน้า
บอกคนรุ่นหลัง
เพิ่นย่านเพิ่นลืม
บอกคนรุ่นหลังแน่เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจัง
ให้ลูกให้หลานเข้ามาเบิ่งนำเด้อว่าเพิ่นเฮ็ดจังได
เออวิถีชีวิตชาวนาจังซี่ล่ะ
เออ เอาสำบายดีสุขุสุขคน สำบายดีครับ